ร่มรื่น
ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับรายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับและวันนี้ผมพาเพื่อนครูและคุณผู้ชมออกมาเรียนรู้นอกสถานที่ว่าเป็นห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเราก็คือที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับอยู่กับคุณครูเฉลียวอ้นแสงท่านเดิมนะครับ
ครับผม
ซึ่งคุณครูนั้นเป็นคุณครูของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยคนอัมพวาแท้ๆ
แท้ๆครับ
เกิดที่นี่
ที่นี่ครับโตที่นี่
ทำงานที่นี่โอ้โห
ทำงานที่นี่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมอยากให้อัมพวาเป็นตัวอย่างของการเรียนรู้จากชุมชนที่เชื่อว่าทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยมีการเรียนรู้จากชุมชนได้เพราะว่ามีทั้งโอ้โหรากเหง้าความดั้งเดิมประวัติความเป็นมาวิถีชีวิตอาชีพเยอะแยะเลยนะฮะ
ครับ ครับ มาครับ ครับ มากมายเลยครับ
ครับงั้นถามครูว่าถ้าจะเรียนรู้อัมพวาเพื่อเป็นต้นแบบนะฮะ
ครับ ครับ
ไปเริ่มจากตรงไหนกันดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปบ้านเรือนแพก่อนนี้
บ้านเรือนแพ
ครับอยู่ริมน้ำริมแม่น้ำแม่กลองบรรยากาศร่มรื่น
โอ้โหแบบดั้งเดิมไหมฮะ
ดั้งเดิมเลยครับ
ไปครับ
นะฮะเชิญเลยครับ
ไปเลยครับ เรือนแพ ตรงไหนฮะ
อันนี้
สุขจริง
ครับคุณแอดรู้จักต้นลำพูไหมครับต้นที่หิ่งห้อยอาศัยอยู่
ต้น อ๋อต้นนี้เหรอฮะ
ครับเวลายามค่ำคืนนะครับหิ่งห้อยกระพริบแสงเป็นแมลงมหัศจรรย์สวยงามมาก
แล้วแถวนี้มีเยอะไหมได้ข่าวว่าถูกตัดไป
โอ้ไม่จริงหรอกครับนะฮะไอ้ที่เขาตัดนะฮะคุณดูครับคุณแอดเขาตัดเพราะว่ามันโดนสายไฟมันจะล้มมัน
ตัดแค่ยอดทิ้ง
ครับ
แต่ต้นลำพูก็ยังมีอยู่
ยังอยู่ครับ
ยังคู่อัมพวาอยู่
ยังอยู่คู่อัมพวาครับ
ไอ้
มา
นี่ที่นี่ป่ะครับเรือนแพโบราณ
นี่ แหละครับที่เราจะพามาใช่ครับใช่ครับที่เราจะพามา
หลังนี้นะ
หลังนี้ครับ
โอ้
ไม่ทราบว่าเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่าหรอครับครับครับ
เข้าไป อยู่ไหมไม่รู้ เราบุกเลยแล้วกันนะ
ครับครับเจอเลยฮะ
ไปครับ สวัสดีครับ
<laughs>
เอาละครับตอนนี้ก็มานั่งในเรือนแพโบราณหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครูเพียงพรครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ สวัสดีค่
ครูเพียงพร
คุณครูเพียง
ะ
ชัยวัฒน์
พ
ครับ
รชัยวัฒน์นะครับ
ใช่ครับ
ชัยวัฒน์ค่ะ
นามสกุลชัยวัฒน์
ค่ะ
ครับ
เหมือนชื่อผมเลยนะฮะ
ค่ะ <laughs> ยินดีค่ะ
ครับ คุณครูเป็นชาวอัมพวาแท้ๆเลยไหมฮะ
ค่ะ เป็นชาวอัมพวาโดยกำเนิดค่ะเกิดที่นี่โตที่นี่ค่ะ
เกิด และโตที่นี่ แล้วก็เป็นครูมาก่อนด้วยนะ
เป็นครูค่ะปลดเกษียณแล้วก็ยังทำงานช่วยสังคมอยู่นะคะ
งั้นดีเลยครับจะได้ฉายภาพของอัมพวาให้ผมได้เห็นชัดเจน
ค่ะ
วิถีชีวิตชุมชนอัมพวานี่ชาวอัมพวามีอยู่มานานสักแค่ไหนแล้วฮะ
อยู่นานคู่กับประเทศไทยแล้วค่ะ
เหรอฮะ
<laughs> นานแล้วค่ะ
เก่าแก่มาก
ที่นี่เป็นเมืองชาวสวนนะคะ
ครับ
เรียกอัมพวาสวนนอก บางกอกสวนใน
อ๋อ
นะคะ จะเป็นสวนผสมนะคะ
ครับ
เป็นเมืองที่ว่าประชาชนอยู่กันอย่างสงบเรียบร้อย แล้วก็ประหยัดเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะคะ
ชาวสวนเป็นส่วนใหญ่
ชาวสวนส่วนใหญ่
แล้วก็ที่เห็นล่องเรือไปบ้างนี่ค้าขาย
ค้าขาย เพราะจังหวัดเราไม่มีทางรถ
ครับ
เมื่อก่อนเรามีแต่ทางน้ำ
แล้วก็อยู่ริมน้ำแบบนี้
อยู่ริมน้ำเป็นพวกชาวบ้านบางส่วน
ครับ
และบางส่วนก็อยู่ในสวนนะคะ
ในสวนก็จะมีคลองที่ออกมา
ก็มีคลองทั้งหมด 366 คลอง
แม่น้ำด้วย ก็คือต้องสัญจรเดินทางทางน้ำหมดเลยนะ
ครับครับใช่ครับ
ค่ะพายเรือตลอด
อ๋อแล้วความแตกต่างของยุคนี้กับยุคอดีตตอนสมัยที่ครูเพียงพรยังเล็กๆเด็กๆเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไป
ยังเด็ก ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปก็คือว่าเรามีทางรถเข้ามาแล้ว เพราะเราเริ่มมีทางรถตั้งแต่พ.ศ.
อ่า
2508
ครับ
ฉะนั้นการจราจรต่างๆนี่ก็สะดวก
อ่าครับ
เข้าถึงทุกแห่ง
อันนี้สะดวกสบายแน่
นะคะเศรษฐกิจดีขึ้น เพราะว่านักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาได้ในสวนเรามาถึงบ้านเราก็มีการซื้อขายเกิดขึ้น
เพราะ อืม ครับ แล้วตลาดน้ำอัมพวาก็ดังมาก
ดังมาก
อืม
เด็กๆรุ่นใหม่ก็เริ่ม คืนถิ่น
อาชีพมากขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นแต่มีอะไรที่หายไปไหมครับ
ใช่ หายไปก็อาจจะมี วัฒนธรรมบางอย่างก็หายไป
ครับ
นะคะ หรือ อาจจะพูดว่าความเป็น กันเองอาจจะน้อยลงไป เพราะว่าเราเริ่มมองด้านเศรษฐกิจมากขึ้น
อืม อืมอันนี้หายไปนะฮะ
นะคะ หายไปแต่ไม่มากนะคะ
ความกันเอง แต่ คือยังมีอยู่
ยังมีนิสัยเอื้อเฟื้ออยู่
อ่า ครับครูเฉลียวเองก็เกิดที่นี่เหมือนกันก็ทันยุคริมน้ำ
ครับ เกิดที่นี่ครับ ทันครับ
วิริมครูก็เด็กๆกระโดดน้ำ
ครับอาบน้ำในนี้ครับ
คนริมน้ำเขาอยู่กันยังไงมีอะไรที่มันอู้ชีวิตมันต้องเป็นแบบนี้เขาทำอะไรกันริมน้ำบ้างฮะ
ของเล่นโดยเฉพาะวัยเด็กนะฮะก็เล่นในน้ำ
อ่า ครับ
นะฮะเอาโคลนมาปากันเอาน้ำสาดกัน
เออ
แล้วก็ผู้หญิงก็เอาผ้าถุงมาตีโป่งให้ลมมัน
เออ
ค่ะ
แล้วก็ครอบแล้วก็ลอยน้ำเล่น
ครูตีไหมครูตีโป่งไหม
ก็ทำค่ะ
เหรอฮะ
อ่า
เมื่อก่อนนั้นก็สนุกมากเล่นกันทางน้ำตลอด
ครับ
ชีวิตอยู่กับน้ำล้างชามอาบน้ำซักผ้าอยู่กับน้ำนะคะ
อืม อืม
เป็นชีวิตที่สบายๆ คนสมุทรสงครามนี่สบายๆเพราะเรามีพืชสวนเก็บ
ครับ อืม อ๋อ
กินเก็บขายเราไม่ต้องดิ้นรน
ครับ อยากได้พืชผักผลไม้เดินเข้าสวน
เราอยากจะ แกงสักหม้อเนี่ย
อ่า
เราเตรียมขูดมะพร้าวไว้ เดี๋ยวเราไปหาปลา
อ่า ครับก็หน้าบ้าน
ค่ะกุ้งช้อนเนี่ยค่ะ
ครับ
เด็กๆฉันชอบช้อนสวิงมันจะได้กุ้ง
อืม อุ้ยอย่างนี้ก็มาเลยเหรอครับ
ก็มาแล้วค่ะจะเอาปลาได้เลย
สวิงช้อนมาเลยครับ โอ้โห
กุ้งปลา
เหรอฮะ
ค่ะ
ชีวิตริมน้ำน่าอยู่นะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วอย่างบ้านเรือนอย่างหลังนี้ฮะเรือนแพ
นี่
เอ๊ะผมดูไม่เห็น
ก็อยู่ริมน้ำ
แต่ ทำไมไม่ขยับโยกไปตามน้ำ
ไม่ขยับนะคะเพราะเมื่ออดีตเราเป็นบ้านเรือนแพลอยน้ำจริงๆนะคะเพราะเราจะมี
อ๋อเหรอฮะ อ๋อนี่ มีโมเดลด้วยนะ
เรือนะคะเรืออยู่ใต้น้ำ3
ครับ
ลำนะคะ จะเป็นเรือทำด้วยไม้สัก
ครับ
ยาวตลอดแนวบ้านแล้วก็
อืม
จะนำบ้านเนี้ยวางบนเรือ
ครับ
แล้วก็ปักหลักไว้4 หลัก
อืม
ผูกไว้เพื่อไม่ให้เรือเนี่ยลอยไปตามกระแสน้ำลอยอยู่ขึ้นลงตามกระแสน้ำแล้วก็จะ
ครับแต่ก็ยังลอย ขึ้นลงตามน้ำ อ๋อ
เราไม่มีทางรถชาวบ้านก็จะพายเรือมาซื้อสินค้า
ครับ
รู้สึกว่าการค้าเจริญรุ่งเรืองมากริมน้ำเนี่ยจะมีแพมากมาย
เออ ครับ
พอถึงสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม
ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีไทยสมัยนั้นท่านสั่งแพทั่วประเทศไทยว่าห้ามลอยน้ำให้ชิดตลิ่งให้หมด
ครับ อ๋อ
เราก็จำเป็นต้องชิดตลิ่งฉะนั้นความเป็นเรือแพเราหรือจะเป็นแพที่เป็นไม้กระบอกเนี่ย
ครับ
ต้องสลายหมดแล้วปักเสาขึ้นให้ชิดตลิ่ง
ก็คือจะอยู่นิ่งเลยครับ
ฉะนั้นความเป็นแพลอยน้ำก็หายไป
อืม
แต่ว่าเรายังขึ้นตลิ่งแล้วเราก็ยังขายโชห่วยเหมือนเดิมเพราะคนก็ยังพายเรือมาจอดหน้าบ้านได้
อืม ครับเพียงแต่ไม่ขึ้นลงตามน้ำไม่กระเพื่อมละนิ่งละ
นะคะ ไม่กระเพื่อมแล้วค่ะจนกระทั่งคุณเตี่ยคุณแม่แก่เฒ่าลูกๆมีครอบครัวหมดก็หยุดการค้าขายเป็นบ้านอยู่อาศัย
อืมบางบ้านเขาเปลี่ยนให้รูปทรงมันทันสมัยขึ้นเป็นสองชั้นบ้างทำไม
ใช่เปลี่ยนเขาสลายไปคือการเปลี่ยนไปเลยครูก็เคยคิดจะเปลี่ยนเหมือนกันนะคะเคยคิดหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จด้วยเหตุผลนางว่าบางทีผู้ใหญ่ก็แนะนำว่าอย่างนี้ดีแล้วสวยแล้ว
อืม ครับ ครับ ทำไมครับ อืมฮะ
แล้วบางทีก็อย่าไปเปลี่ยนเลยเราก็เลยไม่เปลี่ยนจนกระทั่ง ปี 2543 เนี่ยค่ะ
ครับ
คณะสถาปัตย์จุฬาลงกรณ์มหาลัยประกอบด้วยนิสิตและคณาจารย์เดินผ่านเนี่ยค่ะ
อื
เดินผ่านชมไปเห็นบ้านนี้งดงามเดินเข้ามา30
ม ครับ
กว่าคนเต็มบ้านเลยนะคะแล้วถ่ายรูปกันใหญ่เราก็งงนั่งกันตะลึงพึงเพลิด
อ๋อแล้ว
รองศาสตราจารย์ดร.วรรณศิลป์พิรพันธ์บอกผมมาอนุรักษ์ครับ
อ๋อ
เราก็ค่อยคลายใจ
วิชาอนุรักษ์ครับ
ชวนเข้าโครงการอนุรักษ์ไทยเดนมาร์ก
อืม
แล้วรัฐบาลเดนมาร์กก็ให้ทุนมาซ่อมกึ่งหนึ่งแต่เขาส่งคนมาคุมเราตลอดเวลาไม่ให้เราเปลี่ยนทรง
อืม เหรอครับ อืม
ไม่งั้นจะไม่ใช่อนุรักษ์
เพราะนี่อนุรักษ์แล้วแบบนี้
ค่ะว่าไม่มีอีกแล้วในสมุทรสงคราม
ครับ อืม ครับ
เอาไว้ให้เยาวชนรุ่นหลังได้ดูว่าเรือนแพทรงไทยเป็นอย่างนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วทางสถาปัตย์จุฬาก็ส่งเข้า
อืมครับ
ประกวดระดับยูเนสโก
อ๋อผลเป็นไงครับ
เราก็ได้รางวัลเป็นบ้านอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมระดับเอเชียแปซิฟิก
โอ้โหคราวนี้ดังไปทั่วโลกเลยอืม
ค่ะได้รับรางวัลต่อหน้าพระพักตร์พระเทพ
ครับ
แล้วพระเทพทรงกลบพระหัตถ์ให้โอ้ปลื้มใจจริงๆและนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆก็พากันมาดู
อื ม ครับ
ดิฉันก็เปิดให้ชมฟรีแล้วก็บรรยายฟรีเป็นวิทยาทาน
อืม อืม ครูเฉลียวครับพอฟังแบบนี้เนี่ยเด็กๆท้องถิ่นเองอ่ะ
ครับ ครับ
ที่มาเขารู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วก็ชื่นชมไหมหรือว่าเขาเอ้ยเรือนไทยก็ธรรมดาก็เห็นไม่เห็นมีอะไร
ชื่นชมครับตื่นตาตื่นใจเพราะว่ามันไม่เหมือนบ้านโดยทั่วไปนะครับเพราะสถาปัตยกรรมเนี่ยแตกต่างกว่าบ้านปกติมากเลยนะครับสิ่งก่อสร้างก็ตามนะฮะ
นะ อ๋อเขา ครับ
ความเป็นอยู่ก็ตาม
อืม
ต้องเรียนรู้กันนะฮะ
อืมครับครูเพียงพรครับเนี่ยที่
ครับ
ค่ะ
ครูก็เป็นครูมาตลอดชีวิตเลยเกษียณแล้วก็ยังสอนอยู่นะฮะแต่สอนเรื่องการอนุรักษ์
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อยากจะแนะนำเพื่อนครูที่ชมรายการอยู่ยังไง
ค่ะ ค่ะ
ว่าคงมีของดีอยู่เยอะแยะเนี่ยจะเอามาสอนให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ยังไงครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ดิฉันมีความมั่นใจว่าคุณครูอาจารย์ทั่วประเทศไทยนะคะท่านมีความรักท้องถิ่นของท่าน
ครับ
ท่านเป็นนักอนุรักษ์อยู่แล้วดิฉันมั่นใจและก็มั่นใจว่าในท้องถิ่นของท่านทั่วประเทศไทยนะคะมีของดีมากๆเป็นสิ่งที่ล้ำค่าของเราเราควรจะอนุรักษ์ไว้และขอเรียนเชิญให้ท่านอาจารย์ทุกท่านคุณครูทุกท่านช่วยกันแนะนำสั่งสอนศิษย์ของเราให้รักของดีของเราอย่าเพิ่งทอดทิ้งกันของดีเรานี้ควรรักษาไว้ให้อยู่ยืนยาวคู่ประเทศไทยชั่วฟ้าดินสลายนะคะ
อืม อืม อืมโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราคงต้องออกเดินทางกันต่อ
ค่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมมีหลายอย่างต้องเรียนรู้ในชุมชนอัมพวา
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ครับงั้นลาครูเพียงพรตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณรายการนี้มากนะคะที่ทำประโยชน์ให้กับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
เยาวชนและทุกๆคนในประเทศไทยค่ะ
ยินดีครับไป
ขอบคุณมากค่ะ
ไหนฮะอยู่ตรงไหนครับ
อ๋ออีกสักครู่นี่ขวามือเนี่ยครับถึงแล้วนะครับ
นี่เหรอฮะทางเข้าสวรรค์นี่เหรอฮะ
ครับนี่แหละครับร้านสวรรค์โอสถ2นี่แหละครับ
<laughs> ครับ
ครับอ่ะเข้าด้านในเลย ก็มาเรียนรู้วิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งนะครับของชุมชนอัมพวา
ครับ ฮะ
นะครับเรามาร้านสวรรค์โอสถนะครับ
ที่นี่ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะนี่แหละครับคุณบัญชาไตรยะเมคินนะครับเจ้าของร้านครับ
ครับ ครับสวัสดีครับเชิญคุยกันนิดนึงนี่เก่าแก่มากเลยนะฮะ
เก่าแก่มากครับ
กี่ปีแล้วครับคุณบัญชาครับ
ก็ร้อยประมาณร้อยเศษๆอะนะ
ร้อยเศษๆแต่ก่อนนี่ขายดีไหมฮะ
ก็ดีกว่ามากที่แต่ว่าสมัยก่อนนี่มันก็ห่อนึงก็ไม่กี่สตังค์นะ
นะ อืม
ไม่เหมือนสมัยนี้
ครับ
ก่อนนี้ห่อนึงก็10 กว่าบาท
เออ
อย่างแพงที่สุดก็10 กว่าบาท
แต่ขายดีขายดีขนาดไหนขนาดแบบคนขายสัก
แต่ใคร บางทีมันหมอตามชาวบ้านนี่เอาเรือจ้างมาทุกเลย
เยอะแค่ไหน อืม
เป็นห่อๆซื้อเป็นไปขายบ้างที่บ้านบ้างแล้วก็มัน
แล้ว ครับ คนขายกี่คนฮะ
นะที่นี่ก็คนหยิบยามันก็7-8 คนนะ
โอ้โห คนหยิบยาอยู่ 7-8 คน
สมัยนั้นนะสมัยก่อนที่มีอย่างนั้นเดียว
ฮะแต่ก่อน ตอนนี้เหลือ2 คน
เหลือ2 คน
แล้วพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปร้านขายยาเยอะขึ้นแผนปัจจุบันก็เยอะนี่เราปรับตัวเองยังไงฮะ
มันก็แยกกันไปแล้วทีนี้เราก็ต้องไปตามสภาพ
เหรอ หมายถึงเราต้องเปลี่ยนยาของเราที่ประเภทที่มาขายก็ต้องเปลี่ยนไปไหม
ไอ้ยาโบราณก็ยังโบราณอยู่นั่นจีนก็ยังจีนอยู่นั่นนะ
ก็ยังต้องมี ใช่ไหมฮะ นี่สมุนไพรเยอะแยะเลยนะฮะนี่เป็นตาช่างที่เขาช่างใช่ไหม
ครับ ใช่ครับมาตราเครื่องชั่งตัววัดเนี่ยมันเขาใส่นี่
โอ้เด็กๆผมไปร้านขายยาชอบเล่น นี่ยังไม่ขยับเขยื้อนเลยฮะ ปึ๊บ อ้าวได้แล้ว อ้าวห่อใส่ถุง ห่อใหญ่ไปหน่อย ต้องอย่างนี้มืออาชีพมืออาชีพนัดยา นี่กลับบ้านไปต้มกิน <laughs> ได้ละอย่างนี้นะฮะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ฉายภาพให้ผมเห็นว่าร้านขายยาอดีตนี่เขาเป็นยังไง
ครับ
นึกถึงตัวเองสมัยเด็กเคยเห็นแบบนี้บ้างขอบคุณคุณบัญชานะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ คุณครูครับถ้าเห็นแบบนี้สมมุติว่าเด็กมาเหมือนผมมาเนี่ย
ครับ
คุณครูจะให้เด็กเรียนรู้อะไรจากร้านที่นี่
อ๋อนี่นะครับยาโบราณนะฮะบางคนมองข้ามความสำคัญของยาโบราณ
ครับ
นะครับการใช้ยาโบราณเนี่ยอาจจะให้ผลช้าแต่ผลข้างเคียงมันไม่มีนะฮะ ขณะนี้เขาใช้ยาแผนโบราณหรือยาโบราณเนี่ยควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้แล้วก็หายเร็วหลายคนหันกลับมาใช้ยาโบราณโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยมองข้ามคุณค่านักเรียนเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของยาแผนโบราณนะก็มองข้ามไปละทิ้งนะฮะต้นไม้ใบหญ้าเราไม่รู้แต่บางเป็นยาได้หมดนี่แหละครับเราต้องให้เด็กเนี่ยได้อนุรักษ์ได้หวงแหนได้รู้คุณค่าว่าต้นไม้ใบหญ้ามีประโยชน์
ครับ ครับ บางทีเป็นยาได้หมดนะ ครับ
สามารถมารักษาโรคได้
โอ้ดีแล้วเดี๋ยวครูจะพาผมไปดูอะไรต่อครับ
ไปดูผลิตภัณฑ์ที่มาจากวัสดุพื้นบ้านนะครับ
น่าสนใจไปเลยไหมฮะ
ครับ ยินดีครับ